มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Fans niyai ของเรานะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า แล้วกับยีนเทพเจ้าของเรานะคะ ที่มิ้นไม่ใช้ปกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เพราะว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการตรวจจับของระบบ YouTube นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการแบบเหมือนไปละเมิดลิขสิทธิ์ของทางต้นฉบับที่เป็นเจ้าของประเทศนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าเอ่อไปทางต้นฉบับของจีนเขานะคะ เดี๋ยวก็จะได้บินกันอีกรอบนึงนะคะ ก็เลยต้องไปใช้ชื่อไทยนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ มิ้นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ยอดโดเนทมากๆเลยนะคะ จากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ พี่คุณทรัพย์ชมทองโดเนทมาให้นะคะ แล้วก็พี่ชานรงค์แทนโชตินะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ชานรงค์แทนโชตินะคะ ก็คือโดเนทกันมาแบบว่าพี่คนเดียวก็คือโดเนทกันมาหลายยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าใจจะขาดแล้วดวงทองตอนที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจะเมื่อไหร่จะมา ตอนนี้ก็คือลงไปถึงตอนที่สองร้อยเก้าสิบสี่แล้วนั่นเองนะคะ บอกว่าดวงทองตอนที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดอยู่ไหน คือแบบว่า ทวงกันแบบถี่ยิบเลยนะคะ ก็คือโดเนทมาทีก็คือทวงนิยายทีนึง แล้วก็เป็นพี่ก้องปฏิญาณนะคะ บอกว่าขอตอนที่ซุปเปอร์กอยีนตอนที่เก้าสิบเก้านะคะ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ตอนที่เก้าสิบเก้าของมิ้นมันหายไปเองนั่นไปหามันหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นตอนที่เท่าไหร่ในนิยายนะคะ มิ้นก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าจะย้อนกลับไปอัดยังไงดีนะคะ แล้วก็ ขอบพระคุณนะคะ พี่อรวรรณนะคะ บอกว่าค่าน้ำมะนาวจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่อรวรรณนะคะ ยอดโดเนทสามสิบบาทเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็พอดีช่วงนี้เสียงแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ็บคอนิดหน่อย ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สำหรับค่ามันน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ อีกเช่นเคยนะคะ พี่ชานรงค์แทนชอดนะคะ โดเนทมาทียิบมากๆเลย บอกว่ามีด้วงทองตอนใหม่เท่าไหร่ลงมาให้หมดเลยนะคะ ก็แบบว่าขู่กันเลยทีเดียวเนาะ ก็ยังไงตอนนี้ก็กลับมาแล้วนั่นเองนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยนะคะ กับ อี พี นี้เป็นตอนที่แปดร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วนั่นเองนะคะ ยังไงก็เชิญรับฟังได้เลยนะคะ ภายในร่างกายที่ไหม้เกรียมของจิ้งจอกสีเงิน มีแสงสีทองระเบิดออกมา แสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งมันสว่างขึ้นมากเท่าไหร่ ร่างกายของจิ้งจอกสีเงินก็ดำขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นไม่นาน ร่างกายของจิ้งจอกสีเงินก็เหมือนกับถ่านที่ร้อนระอุ มีเส้นเลือดสีแดงๆปูดโปนขึ้นมาให้เห็นบนร่างที่ไหม้เกรียมของมัน ทันใดนั้นก้อนเมฆสีดำก็กลับมาปกคลุมท้องฟ้าบริเวณนี้อีกครั้ง มีสายฟ้าสีดำผ่าลงมาที่จิ้งจอกสีเงิน เปรี้ยง ร่างกายของจิ้งจอกเงินนั้นถึงกับแตกร้าว สายฟ้าสีดำผ่าลงมาซ้ำอีกหลายครั้ง และหลังจากครั้งที่เก้า ก้อนเมฆก็สลายตัวไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เมฆที่มีสายฟ้าสีดำผ่านพ้นไป ก็มีเมฆสายฟ้าสีขาวเข้ามาปกคลุมแทน และก็มีสายฟ้าผ่าลงมาเพิ่มอีก พวกมันทั้งหมดมีเป้าหมายไปที่ร่างกายที่เริ่มมีรอยแตกร้าวของจิ้งจอกเงิน หลังจากที่ผ่าลงมาถึงเก้าครั้ง ก้อนเมฆก็หายไปเหมือนกับก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกถึงหกครั้ง และที่น่าแปลกก็คือสีเมฆมันต่างกันทั้งหมด มีทั้งสีเขียว สีแดง สีม่วง สีฟ้า สีทอง แล้วก็สีเงิน ซึ่งเมฆแต่ละสีก็จะปลดปล่อยสายฟ้าใส่จิ้งจอกสีเงินทั้งหมดเก้าครั้งเหมือนกัน พลังภายในร่างกายของจิ้งจอกสีเงินดูจะแข็งแกร่งขึ้น หลังจากที่ได้รับสายฟ้า แต่หลังจากสายฟ้าลูกสุดท้าย ร่างกายของจิ้งจอกสีเงินก็แตกเป็นเสี่ยงๆ เหมือนกับเศษแก้ว เหลือเพียงแต่กระดูกเท่านั้น สายฟ้าอีกลูก ฟาดลงมาจากท้องฟ้า แต่ครั้งนี้สายฟ้านั้นมันดูเหมือนกับเสาที่พุ่งลงมา เพื่อที่จะบดขยี้จิ้งจอกสีเงิน ในที่สุดจิ้งจอกสีเงินก็ส่งเสียงออกมา ภายใต้แสงอันศักดิ์สิทธิ์ เนื้อของมันเริ่มจะฟื้นฟูกลับมาอีกครั้ง แต่เสาสายฟ้าก็ยังคงปักตัวของมันอยู่ เสียงหอนของมันเศร้าพอที่จะทำให้ใครบางคนหัวใจสลายได้ ในขณะที่จิ้งจอกแตกเป็นเสียงๆในตอนแรกมันไม่ได้ร้องออกมาเลย แต่มันร้องออกมาหลังจากที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ ความเจ็บปวดที่มันได้รับคงจะเกินบรรยายจริงๆ สายฟ้าไหลผ่านร่างกายที่เกิดใหม่ของมันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานรูปลักษณ์ใหม่ของจิ้งจอกสีเงินก็เผยให้เห็น มันเหมือนกับจิ้งจอกสายฟ้าสีเงิน และตอนนี้มันก็แบกเสาสายฟ้าอยู่ สายฟ้าสีเงินของจิ้งจอกสีเงินนั้นเหมือนกับไฟที่ลุกไหม้ และเมื่อจิ้งจอกสีเงินหอนออกมา ไฟของมันก็ดันเสาออกไป ตูม บริเวณนี้ถูกปกคลุมไปด้วยสายฟ้าจำนวนมหาศาล หานเซินและจิ้งจอกสามหาง เลยต้องออกห่างไปจากบริเวณนี้ และดูการเปลี่ยนของจิ้งจอกสีเงินจากระยะไกล บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามีสายฟ้ามากเกินไป ทำให้ครั้งหนึ่งของภูเขาสายฟ้าเริ่มถล่มลงมา ท่ามกลางภูเขาที่พังพินาศ จิ้งจอกสีเงินก็เห่าหอนขึ้นมาอีกครั้ง สายฟ้าสีเงินผ่าเสาแห่งแสงออก และพุ่งสูงขึ้นไปทำให้ท้องฟ้าบริเวณนี้สว่างไสว สายฟ้าสีเงินทำให้ท้องฟ้าแตกเป็นเสี่ยงๆ และในรอยแตกนั้น ฮานเซินก็เห็นสิ่งแปลกๆหลายอย่าง เขาเห็นปราสาทและดอกไม้แปลกๆ เขาเห็นแม้กระทั่งต้นไม้ที่มีนางฟ้านั่งอยู่บนกิ่งของมัน ภายในรอยแตกก็มีแรงกดดันที่มองไม่เห็นกดเขาลงกับพื้น พลังของเขานั้นยังสูงไม่พอที่จะทนต่อแรงกดดันนี้ได้ จิ้งจอกสีเงินมองมาที่หานเซินและร้องเรียกหาเขา หานเซินมองไปที่จิ้งจอกสีเงินและพวกเขาทั้งสองก็สบตากัน หานเซินสามารถเห็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอยู่ภายในดวงตาของจิ้งจอกสีเงิน หานเซินคิดว่าจิ้งจอกสีเงินกำลังจะเรียกประตูออกมาเหมือนกับแรดสีขาวและแม่มดแห่งความว่างเปล่า แต่ไม่นานเขาก็รู้ว่าข้อสันนิษฐานของเขานั้นผิดพลาด จิ้งจอกสีเงินไม่ได้เรียกสปิริตมาแต่มันบังคับให้มิติระหว่าง God Sanctuary เปิดออกด้วยตัวเองเพื่อที่มันจะเข้าไป จิ้งจอกสีเงินมองขึ้นไปบนฟ้า รอยแตกเริ่มที่จะหดเล็กลงแล้ว มันมองมาที่หานเซินเหมือนกับว่ามันจะไม่มีวันลืมและจะคิดถึงเขามากๆ
ไม่ต้องห่วงหรอก นายไปได้เลย ฉันขอเวลาอีกไม่นาน เดี๋ยวฉันจะตามนายไป จากนั้นฉันจะออกตามหานายเอง
หานเซินพยายามอย่างเต็มที่ที่จะลุกขึ้นมาแต่เขาทำไม่ได้ เขารวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อปล่อยหมัดเสียงอัศนีออกมา แต่ถึงเขาจะใช้พลังทั้งหมดเขาก็ไม่สามารถทำให้มันเกิดเสียงออกมาได้ จิ้งจอกสีเงินได้วิวัฒนาการแล้วและถ้ามันยังอยู่ใน God Sanctuary เขตสองต่อไป ร่างกายของมันก็จะปนเปื้อนซึ่งจะทำให้ร่างกายของมันแย่ลงยิ่งกว่าเก่า มันจะต้องไปจากที่นี่ก่อนที่รอยแยกของมิติจะปิดลง ถึงแม้ว่าหานเซินอยากจะไปกับมันด้วยแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะขยับเขยื้อน จิ้งจอกสีเงินหอนมาทางเจ้านายของมันอีกครั้งและขณะที่มันเคลื่อนที่เข้าไปในรอยแยกมันก็มองกลับมาที่หานเซิน
ฉันจะไปตามหานายให้เร็วที่สุดนะ จิ้งจอกสีเงิน รอฉันก่อนนะ
หานเซินเห็นรอยแยกเริ่มจะปิดลง ดังนั้นเขาจึงตะโกนออกมาครั้งสุดท้ายให้จิ้งจอกสีเงินหันกลับมามองที่เขา จิ้งจอกสีเงินพยักหน้าแล้วก็หันหลังเข้ารอยแยกมิติไป ร่างกายของมันแปรเปลี่ยนเป็นสายฟ้าสีเงินและถูกดูดเข้าไปข้างในทันที รอยแยกเริ่มปิดลงและแรงกดดันที่กดหานเซินลงกับพื้นก็หายไป แต่เขาก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาในทันที เขาเสียใจอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ตั้งแต่ที่เขาได้เห็นจิ้งจอกสีเงินเกิดขึ้นมาเขาก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ร่วมกับมัน มันเป็นมิตรแท้ของเขาและตอนนี้มันก็ไม่อยู่แล้ว มันรู้สึกเจ็บปวดมากๆหานเซินสาบานกับตัวเองว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้พบกับจิ้งจอกสีเงินอีกครั้ง แต่ก็แซงชูรี่เขตสามนั้น มันกว้างใหญ่ไพศาลและพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ถูกสำรวจ ที่นั่นมนุษย์พัฒนาไปอย่างช้ามากๆหานเซินกลัวว่าอาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าที่พวกเขาทั้งสองจะได้เจอกันอีก
เวรเอ้ย ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรจะกังวลมากไป ไม่ว่ายังไงฉันก็จะต้องหามันให้เจอ ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าอะไรที่จะมาขัดขวางการพบกันของเรา ฉันจะกำจัดมันไม่ให้เหลือเลย
หานเซินจะถือว่านี่คือคำสาบาน คำสาบานที่เขาปฏิญาณว่าจะทำมันให้สำเร็จ เขามองขึ้นไปบนฟ้าและตะโกนออกมา
จิ้งจอกสีเงิน รอก่อนนะ ฉันจะต้องตามหานายให้เจอ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม
หลังจากที่เขาให้กำลังใจตัวเอง เขาก็ไปเมืองมนุษย์ที่อยู่ใกล้ที่สุด และ teleport กลับไปที่สหพันธ์ดวงดาว ตามสัญญาเขาจะต้องส่ง Angel Fluid คืนให้กับ Angel จีนครึ่งหนึ่ง แต่ก่อนที่เขาจะเดินทางต่ออีกครั้ง เขาก็พูดกับแม่ของเขาและบอกแผนการของเขากับเธอ ฮานเซนจะยกวิญญาณอสูรส่วนใหญ่และ monster ขั้นสุดยอดที่เขาครอบครองให้กับเธอ และมันจะดียิ่งขึ้น ถ้าเธอสามารถย้ายมาอยู่ที่เมืองชั่วพริบตาได้ เพราะว่าที่นั่นยังมีดำใหญ่ดำเล็กและกวางขาวคอยช่วยอีก มันจะทำให้เขาไป God Sanctuary เขตสามได้อย่างหมดห่วง ถ้าลูกไป God Sanctuary เขตสามอย่าให้พวกสปิริตรู้ว่าลูกเกี่ยวข้องกับตระกูลหลัวเด็ดขาด หลัวซูหลานพูดอย่างสงบหลังจากที่ได้ยินแผนการของเขา
ทำไมล่ะครับ
ฮันเซนถาม ความเหี้ยมโหดของปู่ทวดลูกนั้น โด่งดังมากใน God Sanctuary เขตสาม สปิริตทุกตัวน่ะเกลียดเขาอย่างมาก ถ้าลูกไม่อยากถูกสปิริตหมายหัว ก็อย่าได้ให้พวกเขารู้ว่าลูกมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลหลัว แต่ลูกไม่ได้ฝึกวิชาจำลองนภา มันคงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก หลัวซูหลานยิ้ม
ถ้าจะแย่แล้ว
เมื่อหานเซินได้ยินแบบนี้ ใจเขาก็เต้นรัวขึ้นมาทันที เขารู้ว่าตัวเขาเองสามารถเก็บความลับได้อยู่แล้ว แต่หานเซินก็รู้ว่าตระกูลเจ้าคงจะเกลียดชังเขามาก เขากลัวว่าตระกูลเจ้าจะเอาเรื่องบรรพบุรุษของเขาไปบอกกับสปิริตใน God Sanctuary เขตสาม หานเซินบอกหลัวซูหลานเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ระหว่างเขากับตระกูลเจ้า เมื่อหลัวซูหลานได้ยินเธอก็พูด God Sanctuary เขตสามนะกว้างใหญ่มาก มีมนุษย์อยู่ที่นั่นไม่มากหรอก และคนที่สามารถเดินทางไปมาระหว่างเมืองได้ก็ยิ่งน้อยลงไปอีก นอกจากว่าลูกจะโชคร้ายจริงๆ และถูกส่งไปใกล้ๆตระกูลเจ้า ลูกก็ไม่น่าจะเจอกับปัญหาอะไรมาก เมื่อไปยัง God Sanctuary เขตสามลูกจะใช้ชื่อปลอมก็ได้นี่ ถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนสักแห่งใน God Sanctuary เขตสาม แต่พวกเขาก็รู้เพียงแค่ชื่อลูกเท่านั้น พวกเขาจะไม่รู้ตำแหน่งที่ลูกอยู่ หลัวซูหลานดูไม่กังวลเลยสักนิด
ผมคิดว่าแม่น่าจะพูดถูก
ฮานเซนรู้สึกสบายใจขึ้นหลังจากที่ได้ยินแม่ของเขาบอก หลังจากนั้นหลัวซูหลานก็พูดต่อ อีกอย่างหนึ่งลูกไม่ต้องมาหาแม่ก็ได้ แม่สามารถเดินทางไปที่เมืองชั่วพริบตาได้ด้วยตัวเอง
ไม่ครับ ผมควรจะเป็นคนไปรับแม่มาสิ อันตรายเกินไปนะที่แม่จะเดินทางมาด้วยตัวเองน่ะ
ฮานเซินตอบอย่างรวดเร็ว นี่จะดูถูกความสามารถของแม่มากเกินไปแล้วนะ ลูกก็ทำเรื่องที่ลูกต้องทำไป แม่ไปเองได้ หลัวซูหลานยิ้มออกมาอีกครั้ง แม้หานเซินต้องการให้เธอรอให้เขาไปรับ แต่เธอยืนยันที่จะไปด้วยตัวเอง เมื่อรู้ถึงความตั้งใจของแม่ เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมรับและเคารพในการตัดสินใจของเธอ ยิ่งเขาได้เจอกับแม่เร็วเท่าไหร่ อันตรายที่เธอต้องเผชิญโดยลำพังก็จะน้อยลง หานเซินรู้ว่าเธอแข็งแกร่ง แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอ หานเซินนั้นไม่มีอารมณ์ที่จะฆ่ามอนสเตอร์ตัวไหน ดังนั้นเขาจึงเดินทางเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้สนใจอย่างอื่น นอกจากเขาจะเจอมอนสเตอร์ที่มีประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงของเขา หลังจากที่เดินทางเป็นเวลาหนึ่งเดือน ระหว่างทางหานเซินก็เจอกับราชาหมาป่า ที่เป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดรุ่นสอง เพื่อที่จะฆ่ามันแล้ว หานเซินต้องสังหารหมาป่าทั้งฝูง เขาไม่ได้รับวิญญาณอสูรของมัน แต่เขาก็สามารถเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดได้จนเต็ม หลังจากเดินทางอีกสามเดือน ในที่สุดหานเซินก็ได้เจอกับหลัวซูหลาน พวกเขาใช้เวลาอีกสี่เดือนเพื่อเดินทางกลับไปที่เมืองชั่วพริบตา หานเซินยกเมืองให้หลัวซูหลานดูแล ตอนนี้หานเซินสามารถโฟกัสไปที่การวิวัฒนาการไปยัง God Sanctuary เขตสามได้แล้ว ตลอดการเดินทาง หานเซินได้ฝึกวิชาโลหิตชีพจรไปด้วย ร่างกายของเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหลายๆอย่าง และตอนนี้เขาก็ใกล้ที่จะได้ปลดล็อกยีนวิชาโลหิตชีพจรได้แล้ว หานเซินมีแผนที่จะปลดล็อกยีนให้ได้ก่อน แล้วค่อยวิวัฒนาการไปเป็นผู้เป็นเลิศ และเขาก็ต้องการเพิ่มระดับให้กับภูตน้อยด้วย เธอนั้นไม่ฟังใครนอกจากหานเซิน เขาคิดว่าถ้าเธอยังอยู่ในเมืองชั่วพริบตาต่อไป เธอจะต้องก่อเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆ หานเซินพยายามช่วยให้เธอวิวัฒนาการไปยัง God Sanctuary เขตสาม เพื่อป้องกันไม่ให้เธอไปสร้างปัญหาให้กับแม่ของเขา ส่วนจิ้งจอกสามหาง ดำใหญ่ ดำเล็กและกวางขาว พวกมันนิสัยดี ถึงแม้หานเซินจะไม่อยู่แล้ว พวกมันก็เชื่อฟังคำสั่งของหลัวซูหลาน บวกกับวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดที่เขายกให้เธอ ทำให้เธอสามารถป้องกันเมืองได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร นอกจากอาร์คแองเจิลชุดเกราะราชามดปีศาจ เหมียวโกลเด้นโกลเลอร์แล้ว วิญญาณอสูรดวงอื่นๆเขาก็ยกให้หลัวซูหลานทั้งหมด หานเซินกลัวว่าคนอื่นๆอาจจะจำชุดเกราะราชามดปีศาจที่ดอลล่าเคยใช้ได้ และนั่นคือเหตุผลที่เขาตัดสินใจเอามันไปด้วย จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาหานเซินรู้ว่าวิญญาณอสูรพวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรใน God Sanctuary เขตสาม แม้จะเป็นวิญญาณอสูรเปลี่ยนร่างวานรโลหิตเงินก็ไร้ประโยชน์สำหรับเขาในตอนนี้ มันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาให้อยู่ในระดับ สามร้อย แต่ในตอนที่เขาวิวัฒนาการไปเป็นผู้เป็นเลิศแล้ว ความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ หกร้อย อยู่แล้ว ร่างกายของหานเซินตอนนี้นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าวานรโลหิตเงินเลย ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาถึง สามร้อย แล้ว แต่ร่างกายขั้นสุดยอดราชาสปิริตของเขาก็ยังไม่ทำงาน เขาคิดว่ามันจะอาจจะเริ่มทำงานหลังจากที่เขาได้กลายเป็นผู้เป็นเลิศแล้ว ดังนั้นหานเซินเลยใช้เวลาส่วนมากเพื่อฝึกโลหิตชีพจร และใช้ปราสาทคริสตัลดำลึกลงไปในทะเล เขาต้องการจะหามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดธาตุน้ำเพื่อช่วยให้ภูตน้อยวิวัฒนาการ หานเซินนั้นมี monster อยู่ในใจแล้วซึ่งก็คือม้าน้ำสีฟ้า แต่โชคร้ายเขาต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าจะหามันเจอ สุดท้ายเขาก็หามันจนเจอที่ก้นทะเลลึกที่สุด มันมีม้าน้ำตัวเล็กๆอยู่ข้างๆด้วย และถึงหานเซินจะสามารถฆ่าพวกมันได้ทั้งหมด แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ มันเป็นเรื่องยากที่จะให้กำเนิด monster ขั้นสุดยอดรุ่นสอง และหานเซินก็ไม่ต้องการพวกมันแล้ว เขาเลยปล่อยพวกมันไป ปรากฏว่าธาตุของม้าน้ำสีฟ้าคือธาตุไฟ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ต่อภูตน้อย หนึ่งปีผ่านไป แม้ภูตน้อยยังไม่วิวัฒนาการ แต่หานเซินก็สามารถปลดล็อกยีนวิชาโลหิตชีพจรได้สำเร็จแล้ว เขาทั้งประหลาดใจแล้วก็ผิดหวัง ผลปรากฏว่าโลหิตชีพจรด้อยกว่าที่เขาคาดการเอาไว้ นอกจากเพิ่มความแข็งแกร่งแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรอย่างอื่นเลย มันด้อยกว่าศาสตร์ตงเสวียนและกายหยกอยู่มาก
วิชานี้มีผลแต่กับลูกหลานเท่านั้นงั้นเหรอ
หานเซินทบทวนวิชาโลหิตชีพจรอีกครั้ง เขารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ มันควรที่จะต้องดีกว่านี้ หานเซินรู้สึกว่าร่างกายของเขาเปลี่ยนไป แต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไป ครึ่งเดือนหลังจากนั้น หานเซินได้ฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดธาตุน้ำ ซึ่งหลังจากที่ภูตน้อยกินร่างและผลึกพลังชีวิตของมัน เธอก็เริ่มวิวัฒนาการ เมื่อภูตน้อยวิวัฒนาการก็เกิดน้ำวนขึ้น แต่เธอก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นน้ำแข็งในทันที จากนั้นประตู God Sanctuary ก็เปิดออก และมีสปิริตเดินออกมาเพื่อรับภูตน้อยไป ต่างจากจิ้งจอกสีเงินที่ลังเลที่จะจากไป ภูตน้อยเข้าไปหาสปิริตโดยไม่รอช้า ดูเธอจะร่าเริงมากเป็นพิเศษ
ผู้หญิงเนรคุณเอ้ย
หานเซินรู้สึกเหมือนถูกใช้และทิ้ง เขารู้สึกว่าความเมตตาของเขานั้นมันเสียเปล่า ระหว่างนั้นหานเซินก็อยู่ในปราสาทคริสตัล สปิริตที่ออกมาจากประตูจึงไม่เห็นหานเซิน แต่ก่อนที่ภูตน้อยจะข้ามประตูไป เธอก็ทำหน้าเยาะเย้ยมาทางปราสาทคริสตัล
ได้ตามใจเธอ ไปเลย ที่นี่คงดีขึ้นถ้าไม่มีเธออยู่น่ะ
หานเซินถอนหายใจ ถึงแม้เขาจะพูดแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเขาก็คิดถึงเธอ ในตอนที่ผลน้ำเต้าคืออีกสิ่งหนึ่งที่หานเซินไม่สามารถทิ้งไปได้ เขาไม่สามารถเอามันไปด้วยได้ ถ้ามันยังไม่ฟักออกมา หานเซินลองทุกวิถีทางแล้วรวมถึงให้มันดูดเลือดของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด จนมันไม่สามารถดูดซับได้อีกแล้ว แต่หานเซินก็ยังหาวิธีที่จะเปิดมันออกไม่ได้อยู่ดี
ถ้าฉันหาทางนำแกออกมาไม่ได้ ฉันก็คงจะต้องทิ้งแกไว้ใน God Sanctuary เขตสองนี่แล้วล่ะ
หานเซินถือผลน้ำเต้าเอาไว้ในมือและพูดกับมัน แม้เขาจะคิดว่าการทิ้งมันไว้ที่นี่ ดูจะไม่ยุติธรรมกับมันก็ตาม เขารู้ว่าผลน้ำเต้านั้นคือสมบัติที่มีค่า มันได้ดูดสมบัติทั้งหกชิ้นของราชินีชั่วพริบตาเข้าไป การที่จะทิ้งมันเอาไว้ใน God Sanctuary เขตสองนั้นเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ
ถ้าจิ้งจอกสีเงินสามารถฉีกท้องฟ้าเพื่อเปิดมิติไปยัง God Sanctuary เขตสาม เราก็จะสามารถข้ามไปโดยใช้วิธีเดียวกับมันได้ ถ้าทำได้แบบนั้นจริงๆแล้วก็นะ เราก็จะสามารถพาผลน้ำเต้าไปด้วยได้
ฮันเซนคิดกับตัวเอง แต่ฮันเซนรู้ว่าเขาจำเป็นต้องทำในช่วงเวลาที่ถูกต้อง ถึงจะสามารถทำแบบนั้นได้ เขาไม่สามารถที่จะฉีกท้องฟ้าออกได้ตามใจชอบ จิ้งจอกสีเงินนั้นอยู่ถูกที่ถูกเวลา มันกินผลไม้เข้าไป และนั่นเป็นตัวเร่งให้มันวิวัฒนาการ ในตอนนี้ไม่ว่าฮันเซนจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถที่จะฉีกท้องฟ้าหรือว่ามิติได้ การที่มนุษย์จะฉีกชั้นบรรยากาศนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้แต่กึ่งเทพก็ไม่มีรายงานว่าคนไหนสามารถทำแบบนั้นได้ คนเดียวที่ฮันเซนเคยได้ยินว่าทำเรื่องแบบนั้นได้ก็คือผู้ที่คิดค้นศาสตร์ตงเสวียน ปรมาจารย์ตงเสวียนเท่านั้น การวิวัฒนาการของจิ้งจอกสีเงินนั้นเหมือนกับสายฟ้ามาบรรจุรวมกัน ปัจจัยหลายๆอย่างมารวมกันอย่างสมบูรณ์ ทำให้มันสามารถเปิดมิติไปยัง God Sanctuary เขตสามได้ ซึ่งฮันเซนไม่ได้รีบร้อนที่จะวิวัฒนาการ เนื่องจากการเข้ารับใช้กองทัพสี่ปีของเขาใกล้จะจบแล้ว และเขาก็มีแผนที่จะวิวัฒนาการตอนที่ออกจากกองทัพ แม้จียันหรันจะบอกถึงความต้องการที่จะแต่งงาน หลังจากที่เขาออกจากกองทัพ แต่ฮันเซนก็ขอเลื่อนมันออกไปก่อน เขากลัวว่าหลังจากขึ้นไปยัง God Sanctuary เขตสามแล้ว เขาอาจจะตายก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้เธอกลายเป็นแม่ม่าย ที่สำคัญตระกูลเจ้าคงจะยังไม่ลืมความแค้นที่ฮันเซนได้กระทำมาไว้ และแพร่ข่าวที่เขาเป็นคนของตระกูลหลัวออกไป แต่ถึงจะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น สัญลักษณ์ดอกบัวบนหน้าผากก็ยังทำให้เขารู้สึกกังวลอยู่ดี ตระกูลจีหวังเป็นอย่างมากว่าหลังจากที่เขารับใช้กองทัพครบกำหนดแล้ว หานเซินจะเข้าไปทำงานในกองทัพอย่างเป็นทางการ ด้วยอำนาจของตระกูลจี พวกเขาสามารถหาตำแหน่งดีๆไว้รองรับได้อย่างสบาย แต่หานเซินปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขา เขาต้องการจะออกจากราชการและมีเวลาว่างสักพัก เขาต้องการกลับบ้านเพื่อใช้เวลาร่วมกับแม่และน้องสาวของเขา และหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปใน God Sanctuary เขตสาม วันนี้หานเซินรู้สึกว่าภายในจิตของเขาสั่นสะเทือน วิญญาณอสูรปรสิตอควารีเปอร์ได้ตายลง และหลังจากนั้นก็ได้สลายไป
ดูเหมือนว่าในที่สุดเขาก็หนีไปได้
หานเซินมีสีหน้าที่ซับซ้อน แต่เขาก็ไม่ได้ประหลาดใจสักเท่าไหร่ เพราะหนิงเลี่ยนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เขาถูกสิงโดยอควารีเปอร์อยู่นาน แต่เขาก็ไม่เคยเผยข้อมูลอะไรออกมา มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่เขาจะหนีจากมันได้ จริงๆหานเซินคิดเอาไว้ว่าเขาควรจะหลุดจาก Aqua Reaper ไปได้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำ ช่วงนี้ไม่มีข่าวใหญ่อะไรใหม่ๆในสหพันธ์ดวงดาว สินค้าของตระกูลเจ้ายังคงเป็นที่โปรดปรานอยู่ แต่การผลิตสินค้าของพวกเขาเริ่มที่จะลดน้อยลง แต่ทางด้านยาสัตว์เลี้ยงของตงหลินเริ่มที่จะได้รับความนิยมมากขึ้น ราคาของมันเพิ่มสูงขึ้นตามความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้น อีกไม่นานมันก็จะสามารถแข่งขันกับ Angel Fluid ได้ ยาสัตว์เลี้ยงที่หานเซินและจีโยเจินซื้อมาในช่วงที่ราคากำลังดี ตอนนี้ราคาของมันเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่าแล้ว และยิ่งกว่านั้นราคาของมันก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนี้นั้นยากมากที่จะซื้อยาสัตว์เลี้ยงจำนวนมากได้ เนื่องจากกำลังการผลิตของตงหลินไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนทั้งสหพันธ์ คนของตระกูลจีที่ไม่ได้ฟังคำแนะนำของจีโยเจินรู้สึกเสียใจอย่างมากที่พลาดโอกาสแบบนี้ไป หลังจากออกจากกองทัพหานเซินก็กลับมาที่ดาวลูก้าและพักอยู่ที่บ้าน เขาใช้เวลาหลายวันร่วมกับแม่และน้องสาว หลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลาร่วมกับซานตันเฟิง เขาจะทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ นอกจากนั้นเขาก็หาข้อมูลเกี่ยวกับ God Sanctuary เขตสามเท่าที่เขาจะหาได้ การไปที่นั่นอันตรายมาก แม้แต่แม่ของหานเซินก็ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถเอาชีวิตรอดที่นั่นได้ นั่นคือเหตุผลที่เธอยังไม่เลือกที่จะวิวัฒนาการเป็นผู้เป็นเลิศ แม้โอกาสเอาชีวิตรอดของหานเซินจะมากกว่าคนอื่นๆ แต่ถ้าเขาโชคร้ายถูกส่งไปเมืองของสปิริตระดับสูง และสปิริตไม่ชอบเขา เขาก็จะถูกฆ่าได้อย่างง่ายดาย หานเซินใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวันอันผ่อนคลาย เขาใช้เวลาส่วนใหญ่นอนอยู่เฉยๆ มันทำให้เขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการฝึกฝน หรือการล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พักผ่อนจิตใจอย่างสงบ เขาฝึกวิชาให้หานเหยียนอยู่บ่อยครั้ง ตอนนี้เธอเติบโตเป็นเด็กสาววัยรุ่นแล้ว และในอีกสามปี เธอก็จะเข้าไปใน God Sanctuary เขตหนึ่ง ด้วยชื่อเสียงและเส้นสายในหน่วยพิเศษของหานเซิน ไม่ว่าเธอจะถูกส่งไปที่ไหน เธอก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ไม่มีความจำเป็นที่หานเซินจะต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอมากเหมือนเมื่อก่อน หานเซินเหมือนจะมองเห็นตัวของเขาเองอยู่ในตัวของหานเหยียน เธอนั้นเข้มแข็ง มีพรสวรรค์สูง และเอาตัวรอดด้วยตัวเองได้อย่างสบาย ซึ่งเป็นผลจากการที่ถูกเลี้ยงโดยแม่เพียงลำพัง ถึงจะไม่มีใครคอยดูแล เธอก็สามารถเอาตัวรอดและก้าวหน้าได้ด้วยตัวเอง แต่หานเหยียนเป็นเด็กผู้หญิง ซึ่งต่างจากหานเซิน มันจะดีกว่าถ้ามีใครบางคนคอยดูแลเธอ เพราะหานเซินไม่ต้องการให้เธอลำบากเหมือนอย่างเขาในช่วงแรก ฮันเซนกลับไปที่ God Sanctuary บ้างเป็นครั้งคราว เพื่อที่จะเช็คผลน้ำเต้า ซึ่งก็ยังดูเหมือนเดิมทุกอย่าง และไม่มีวี่แววที่จะเปลี่ยนแปลงเลย หานเซินพักอยู่ที่บ้านเป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่ God Sanctuary เขาไปที่สระแห่งการวิวัฒนาการ เขายืนข้างๆมันและถอดเสื้อผ้าออก จากนั้นเขาก็กระโดดลงไปในสระพร้อมกับผลน้ำเต้าในมือ เขาไม่รู้ว่าสระน้ำจะมีผลต่อผลน้ำเต้าหรือเปล่า แต่มันก็ไม่มีอะไรเสียหายที่จะลองดู ฮันเซินต้องการที่จะพาผลน้ำเต้านี้ไปด้วยจริงๆ เพราะถ้าเขาไม่เอามันไป เขาก็จะสูญเสียอาวุธทั้งหมดที่ถูกมันดูดเข้าไป และก็ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะตกไปอยู่ในมือของใคร สระแห่งการวิวัฒนาการนั้นเหมือนกับบ่อน้ำที่ลึกไม่มีที่สิ้นสุด มันเหมือนกับหลุมดำ ฮันเซินนั้นจมลงไปในน้ำเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเขานั้นจมลงไปในบ่อไม่มีก้น ร่างกายของเขาเริ่มที่จะเปื่อยและละลาย ฮันเซินไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร และเขาก็ไม่สามารถเห็นหรือว่าได้ยินอะไรทั้งสิ้น เขารู้สึกเหมือนร่างกายของเขาได้เกิดใหม่ ติ้ง การวิวัฒนาการเสร็จสมบูรณ์ คุณได้เลื่อนระดับเป็นผู้เป็นเลิศ คุณได้รับอายุขัยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยปี ร่างกายขั้นสุดยอดของคุณ วิวัฒนาการเป็นราชาสปิริตขั้นสุดยอด ชื่อหันเซิน ราชาสปิริตขั้นสุดยอด สถานะผู้เป็นเลิศ อายุขัย สี่ร้อย ปี จีโนพอยต์ศูนย์ เงื่อนไขการวิวัฒนาการครั้งต่อไป หนึ่งร้อย จีโนพอยต์ ฮันเซินถูกดันกลับขึ้นมาบนผิวน้ำ ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ยินเสียงประกาศแจ้งเตือนว่าการวิวัฒนาการเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนที่ฮันเซินจะได้ชื่นชมร่างกายผู้เป็นเลิศ เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่มือซ้ายของเขา ผลน้ำเต้าที่อยู่ในมือซ้ายของเขานั้นเริ่มสั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่ง ก็จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้นะคะ ก็ฮันเซินของเราก็วิวัฒนาการเป็นผู้เป็นเลิศเรียบร้อยแล้วนะคะ